นี่คือระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เมื่อกี้น้ำหยุดไหลเพราะว่า ไม่มีแดด ตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มไหลเหมือนเดิม
ตามนี้ จะอาบเลยเนี่ย โดนเลย
อาบเลย อาบเลย ลองเบิง
ใส่เนี่ย
อาบดีบ่น้ำนั่นเออ
โอ้เย็นเลยเย็นเลย
นั่น
โอ้ออกแรงด้วย
ใช้ท่อสองนิ้วเครื่องสองแรง พันห้าร้อยวัตต์ อันนี้ แผงโซลาร์เซลล์หกแผงนะครับ ขนาด สี่ร้อยสิบวัตต์หกแผง
ทำบ่แดดเศร้า คอย แดดเศร้าออกคอย
วันนี้แดด ไม่จ้าตลอดทั้งวันนะครับ น้ำ ก็ ไหลแรงบ้างค่อยบ้างนะครับ
แดดออกกัน อ๋อ
เย็นวะโฟกัสเย็นบ่
เย็นครับ
เออ รสชาติดีบ่น้ำ จืดบ่
น้ำน้ำไม่เค็มนะครับผม
อืม
เห็นไหมเค็มไหม
พอแดดเริ่มมาน้ำก็จะเริ่มแรงขึ้น
น้ำดื่มได้ครับสบาย
ดื่มได้นี่
ครับ
สามารถผลิตเป็นน้ำดื่มได้เลย
ดื่มได้สะอาดด้วย
วันนี้มาลองดูนะครับ
น้ำไหลไม่เค็ม
นี่พอ อ่าเรียกว่าอะไรนะเมฆเริ่มบังแสงอาทิตย์น้ำก็หยุดไหลเอง เครื่องตัดเองเลยนะครับ อันนี้ทดลองมาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆแล้ว น้ำเพิ่งหยุดไหลเพราะว่าไม่มีแสงโซลาร์เซลล์ แสงพระอาทิตย์ไม่ไม่ไม่ส่องลงมาที่เครื่องโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ราคา สี่หมื่น บาท อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ ไม่รวมค่าเจาะบ่อบาดาล ค่าเจาะบาดาลหมดไปอีกประมาณ ทั้งค่าอุปกรณ์ค่าท่อค่าอะไรทุกอย่าง เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ รวมแล้วระบบน้ำตรงนี้หมดไปประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทตัวเลขกลมๆนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวต้องมีการเทยึด ขาไว้นะครับ อันนี้เป็นการลองระบบก่อนเฉยๆพอได้แล้วก็จะจัด ให้เข้าที่เข้าทางเทพื้นปูน เพื่อยึดขาไว้ไม่ให้ ลม พัดไปนะครับ นี่ครับ เห็นน้ำแล้วก็ชื่นใจมีน้ำทำเกษตรแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับ